สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่ในเกม อาร์ โอ วี นะครับ ก็เป็นเกมที่เล่นมานะครับในช่วงแรกๆ แล้วก็พักยาวไปนะครับ เป็นเวลานานนะครับ ก็ไม่ได้เล่นนานเลยนะครับ การกลับมาในครั้งนี้ครับ ก็จะกลับมานะครับ เพื่อทำให้ภารกิจนะครับสมหวังนะครับ อย่างน้อยก็ จะขึ้นนะครับตำแหน่งนะครับคอนนะครับ หรือว่าคอเรียสนะครับ ก็อยากจะติดอันดับให้ได้นะครับ เพราะว่าในชีวิตนี้ก็เวลาเล่นอะไรก็อยากจะ ขึ้นไปนะครับ ในแรงที่สูงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ เกมนี้ก็อยากจะ ทำให้มันสมหวังนะครับ ก็ไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับ แล้วก็เป็นการสร้าง ไอ ดี ใหม่นะครับ ปกติก็คือนะครับ ไอ ดี เก่าจะเป็น ไอ ดี นะครับ แต่ซีซั่นที่สองนะครับ ตอนนี้ก็เป็นการสร้าง ไอ ดี มาใหม่ๆนะครับ มาดูกันนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับ สำหรับเกมนี้นะครับ เป็นเกมที่ผมเล่นมานานนะครับ แต่ว่าไม่เก่งนะครับ ความสามารถก็ ถือว่านะครับพอเล่นได้ตอนนี้นะครับ อยากจะนะครับ ไต่ขึ้นไปนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าจะใช้เวลานานขนาดไหนนะครับ กว่าจะขึ้นไปได้นะครับ อันนี้ก็เหลือประมาณนะครับ ห้าสิบหก วันนะครับ มาดูกันนะครับว่าผมจะไปได้ไหมนะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่มีเทคนิคหรือว่ามีตัวไหนที่น่าสนใจบ้างก็แนะนำมาหน่อยนะครับ เพราะว่าเป็น ตัวที่ผมเล่นมันเก่าแล้วนะครับ อยากจะเล่นตัวใหม่ๆนะครับ ที่ Mobility นะครับ ไม่ได้เยอะมากนะครับ แต่ว่าการใช้งานดีนะครับ หรือว่าเป็นเมตาก็แนะนำกันมาหน่อยนะครับ วันนี้ก็มาทดสอบนะครับ ก็ เล่นนะครับประมาณนี้มานะครับ ขึ้นมาอยู่ประมาณ หลีกทองนะครับ ตอนนี้นะครับกำลังจะ ไปนะครับ คอนนะครับ อันนี้ก็เป็น อี พี แรกนะครับ มาทดสอบกันดูนะครับว่าจะไปได้ ถึงไหมนะครับ อันนี้ก็ความสามารถก็อาจจะไม่สุดเท่าไหร่นะครับ ไม่ได้เก่งมาก แต่พอพอเล่นได้นะครับ ถือว่านะครับมา เป็นการทดสอบนะครับ ความสามารถของตัวเอง แล้วก็อยากจะทำตามความฝันนะครับ อย่างน้อยนะครับ เล่นอะไรเราก็อยากไปนะครับ จุดสูงสุดนะครับ อันนี้ก็มาดูนะครับว่า อาร์ โอ วี นะครับ มันจะไปได้ไกลขนาดไหนนะครับ ผมก็ เป็นคนหนึ่งนะครับที่เล่นนะครับ เกือบแล้วนะครับ เกือบจะไปได้นะครับ ในจุดสูงที่สุดนะครับ แต่ก็ ไปไม่ถึงนะครับ ตัวที่พอจะเล่นได้นะครับ ในเกมนี้นะครับ ขอตัว ง่ายๆหน่อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็น่าจะมาเซตอะไรหน่อยนะครับ ที่เขาแนะนำมานะครับ ประมาณนี้ ก็อาจจะไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ก็เป็นตัวที่ เล่นไม่ถนัดเท่าไหร่ แต่ก็พอได้นะครับ พอมี skill ในการเล่นนิดหน่อยนะครับ สำหรับทีมก็ถือว่านะครับอาจจะบางไปหน่อยนะครับ ต้องมาดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าตัวนะครับที่มีก็จะเป็นตัวเก่าๆหมดเลยนะครับ จะมีนาคอสนะครับ มาลอก ไวโอนะครับ มีเตียวเซียนนะครับ อีกตัวหนึ่งน่าจะเป็นกิลเดอร์นะครับ ถือว่านะครับทีมสมดุลนะครับ มีตัวแท้งที่เป็นมี damage นิดๆนะครับ มาดูกันนะครับว่าจะทำงานได้ดีขนาดไหนนะครับ ก็ถือว่านะครับไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับ อันนี้ก็หัดโหลดกลับมาเล่นนะครับ แล้วก็ไต่แรงมานิดๆนะครับ แล้วก็เอามาลงนี่นะครับสลับนะครับช่วงแรกๆก็ถือว่าน่าจะง่ายนะครับ ถ้าในระดับ Diamond ไปนะครับ น่าจะลำบากนิดๆนะครับ แต่ก็ต้องใช้เวลาอีกหน่อยนะครับ น่าจะเวลาสองเดือนน่าจะพอขึ้นอ่าลีกสูงสุดได้นะครับ อันนี้ก็ต้องมาดูนะครับ แต่คู่ต่อสู้ก็ถือว่านะครับ น่าจะมีประสบการณ์เยอะกว่านะครับ ต้องมาดูกันนะครับ ว่าเขาจะยืนตำแหน่งดีขนาดไหนนะครับก็ดูจากการยืนตำแหน่งนะครับ น่าจะปกตินะครับ ฟาร์มจบล่างนะครับ ป่าเราจะจบล่าง แต่ว่าเราก็ต้องเอาตัวรอดนะครับ ต้องมาดูนะครับว่าจะไหวไหมก็ช่วงแรกๆนะครับ ฟาร์มกันไปนะครับ ตัวเราก็ถือว่าเล่นสะดวกหน่อยนะครับ มันง่ายนะครับ คู่ต่อสู้ก็ก็เห็นเห็นนิดๆนะครับ แต่ไม่รู้ว่าตัวนี้มันทำอะไรได้นะครับก็ตัวนี้นะครับ ส่วนมากก็ออก skill นะครับ แบบเน้นตอดไปนะครับ การทำ damage นะครับ ต้องรอเวลานิดๆนะครับ เกือบแล้วนะครับ ไม่ได้เล่นนานลืมลืมเวลาไปนะครับ อาจจะเลือดน้อยนะครับ มีโอกาสโดนนะครับ ต้องมาดูจังหวะก่อนนะครับ น่าจะไม่อยู่แล้วนะครับ ช่วงนี้นะครับ damage ยังไม่มีนะครับ แต่ว่านะครับเลท late game มานะครับ น่าจะสนุกกว่านี้นะครับ โดนนะครับ ตัวเก่าๆนะครับ น่าจะไม่ตายนะครับ ก็เลยไม่ตามนะครับ จะไปเล่นนะครับ ช่วงแรกๆมันไม่มี damage ขนาดนั้นนะครับ ผมต้องการนะครับหาเงินมากกว่านะครับ เหมือนตัวเขาจะบุกนะครับ แต่ว่าเขามีเยอะกว่านะครับ อันตรายนะครับ แรกๆก็ต้อง save นะครับ รอเวลานิดๆนะครับ ช่วงแรกๆก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ ไวโอ damage ไม่ได้เยอะนะครับ อยากลองไหม ก็เจ็บหนักนะครับ น่าจะได้เวลากลับแล้วนะครับ อันตรายนะครับในตอนนี้นะครับ ได้ตัวนะครับที่เป็นแครี่นะครับช่วงแรกๆก็จะเล่นลำบากหน่อยแต่ว่าคู่ต่อสู้นะครับ เล่นแล้วนะครับ เขาเน้นนะครับแต่ว่าป่าเรายังไม่ไปนะครับ ไหวไหมไหวไหม ไม่ได้นะครับ น่าจะเอาไม่ทันนะครับ ไม่น่าทัน เราก็ ไม่ไหวด้วยนะครับ แค่นี้ก็ลำบากนะครับแต่ว่านี่นะครับโดนนะครับ โอ้โหโดนนะครับ มีโอกาสตายนะครับแบบนี้นะครับ ตายไหมเกือบนะครับ ถือว่านะครับเจอตัวที่เล่นลำบากนะครับ ก็ถ้าเล่นอีกนิดหน่อยนะครับน่าจะชำนาญนะครับ น่าจะเล่นตัวที่ง่ายๆกว่านี้หน่อยนะครับ เดินลำบากนะครับแบบนี้นะครับ เสียป้อมกลางแล้วก็ ป้อมบนไปนะครับ นี่นะครับ ต่างกันเลเวลเยอะนะครับ เราก็อยากได้ป้อมด้วยนะครับ ก็ขยับได้นะครับ ได้มาสองป้อมก็ เริ่มสบายแล้วนะครับ เริ่มได้นะครับ ไอเทมเริ่มมานะครับ ตอนนี้นะครับ ก็ถือว่านะครับเล่นสนุกสนุกได้นะครับ เน้นขยับนะครับ ความสามารถดีนะครับ ก็ผมถนัดวิ่งหนีด้วยนะครับ ถ้าไม่วิ่งก็ไม่น่ารอดนะครับ ก็ไอเทมใหม่ๆมาก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าจะทำยังไงดีนะครับ แต่ก็ได้อยู่ประมาณนี้นะครับ ได้ตรงกลางนะครับ แต่ว่าตัวกิลเดอร์ก็พอแท้งได้นะครับ แต่ว่านะครับยังไม่ค่อยไหวเท่าไหร่นะครับ คู่ต่อสู้น่าจะมาตรงกลางนะครับ นั่นนะครับ โอ้โห โดนไปหนึ่งนะครับ ไม่น่ารอดนะครับ ตายยกตี้นะครับ เคลียร์เวฟไม่ได้นะ น่าจะโดนนะครับ เข้าไปนะครับ แต่ว่าป้อม ด้านในน่าจะยังพอพอกันได้นะครับ นาคอสก็ไปอีกหนึ่งลายนะครับ ตอนนี้ต้องมาดูแล้วนะครับว่าจะไหวไหมนะครับ คู่ต่อสู้ก็เยอะซะเหลือเกินนะครับ ไม่ไหวนะครับ โดนนะครับ โดนช่วงท้ายๆนะครับ ก็ อี พี แรกนะครับ ก็แพ้ซะแล้วนะครับ แต่ว่าน่าจะมีเวลาในการไต่เข้าไปอีกนะครับ มีเวลาอีกนิดนึงนะครับ น่าจะพอไปได้นะครับ ต้องมาดูกันนะครับว่าจะ ได้ขนาดไหนนะครับ อันนี้ก็ได้อยู่ประมาณนี้นะครับ ถือว่านะครับพอทำผลงานได้ แต่ก็ พลาดไปนะครับ น่าจะต้องใช้เวลาอีกนิดหน่อยนะครับ กว่าจะ ชินนะครับ อันนี้ก็มาเล่นนะครับ สนุกสนุกนะครับ วันนี้ก็จะ เอาประมาณนี้ก่อนนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ